หมื่นห้าไปแล้วโอ้โห ไหลกันมายาวๆเลยผมโอ้โหหมื่นแปดไปแล้วหมื่นเก้าสองหมื่นไปแล้วครับผมจังหวะนี้สองหมื่นเจ็ดไปแล้วหือ สุดจัดจัดกัน
วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมและวันนี้อยู่ในเกมสาวถ้ำอย่างเช่นเคยครับผมวันนี้เราจัดกันแบบโหดๆเลยนะครับผมทุน สี่ร้อย ผมแต่เราจัดกันไปตาละยี่สิบแล้วผมเพื่อการไม่เสียเวลาเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมว คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะครับเออตอนนี้จะรออะไรกันล่ะก็ไปกันเลยทีครับผมไป จัดกันเลยผมตาละยี่สิบครับผมเรียกได้ว่าจัดกันแบบว่าไม่หนักไม่หน่วงครับผมจัดกันไปเรื่อยๆเลยครับผมมาจัดกันแบบเบาๆน่ารักน่ารักไปก่อนเลยครับผมตาละยี่สิบครับผมสาวถ้ำของเราจะเป็นยังไงต้องรอลุ้นฟรีมาหนึ่งมาสองครับผมจังหวะนี้มาสามโอ้โหตัวที่สี่ยังไงตัวที่สี่ยังไงตัวที่สี่ตัวที่สี่มาหรือไม่มาหรือไม่โอ้โหไม่มาผมเราก็จัดกันต่อเนื่องไปเลยนะครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนจัดกันไปยาวๆโอ้โหหนึ่งสามห้ามาจ้าหนึ่งสามห้ามาช็อตนี้ เฮ้ยแปดหกสี่ศูนย์โอ้โห เอาแล้วไงละจึงปังมากนะโอ้โหเอาแล้วไงละคุณเอ้ยไม้นี้ละจัดหนักจัดเต็มจัดตึงกันไปเลยนะครับผม จัดกันมาแบบโหดๆเลยทีเดียวนะครับผมเก้าร้อยกว่าไปแล้ว โอ้โหพันกว่าไปแล้วผมพันกว่าไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้ไหลกันมายาวๆเลยนะครับผมจังหวะนี้แปดเจ็ดเจ็ดห้าจุดศูนย์ศูนย์ไปเลยนะครับโอ้โห จัดต่อไปเลยครับผมตาละสามร้อยไปเลยนะครับผม เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มจัดตึงครับผมเรียกได้ว่าจัดแบบโหดๆกันไปเลยนะครับผมโอ้โห ฟรีมาหนึ่งมาสองมาสาม แม่ฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามมาตัวที่สี่ไหลมาแล้วโอ้โหเรียกได้ว่าจึงปังมากนะไปเลยนะครับผม เราก็จัดกันไปเรื่อยๆครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนจัดกันแบบต่อเนื่องไปเลยครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าจัดกันแบบสุดซอยเลยผมตาละสามร้อยครับผม สุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วผมเราก็ต้องจัดกันต่อเนื่องไปเลยครับผมจัดกันไปยาวๆเลยครับผมจังหวะนี้สี่พันห้าไปแล้วจ้า สี่พันห้าไปแล้วผมจังหวะนี้ก็จัดกันต่อเนื่องไปยาวๆเลยนะครับผมโอ้โห เจ๋งเลย เออครับผมจังหวะนี้ยังไงไหลกันมาเรื่อยๆครับผมโอ้โห ฟรีสิบตาไปดิครับผมโอ้โหเอาแล้วไงล่ะฟรีสิบตาลุยครับผม <coughs> ฟรีสิบตาไปจังหวะนี้สิบมาเจมาอีกร้อยห้าสิบจุดศูนย์ เคมาอีกโอ้โหห้าเจ็ดหกศูนย์จังหวะนี้ยังไงสาวทำมาอีกหมื่นเจ็ดสองร้อยแปดสิบไปแล้วโอ้โห สามพันแปดสี่สิบไปแล้วไม้นี้ ไม้แรกในฟรีสุดจัดๆกันไปเลยนะครับโอ้โหจัดหนักจัดเต็มจัดตึงจัดโคตรอภินิมิหาตึงไปเลยนะครับผมโอ้โหจังหวะนี้เรียกได้ว่าสุดจัดจัดกันไปเลยนะครับผมโอ้โหหมื่นสี่ไปแล้วจ้าหมื่นสี่ไปแล้วหมื่นห้าไปแล้วโอ้โห ไหลกันมายาวๆเลยผมโอ้โหหมื่นแปดไปแล้วหมื่นเก้าสองหมื่นไปแล้วครับผมจังหวะนี้สองหมื่นเจ็ดไปแล้วหือ สุดจัดจัดกันไปเลยครับผมไม้นี้โอ้โห ค่อนข้างตึงครับผมจังหวะนี้ไงคูณสิบไปแล้วโอ้ยแปดตาสุดท้ายเท่านั้นครับผมแปดตาสุดท้ายเท่านั้นนะครับโอ้โห ยังไง ยังไงโอ้โหแปดพันสองแปดศูนย์โอ้โหเรียกได้ว่าหาวเลยผมสาวถ้ำของเราผมจังหวะนี้หมื่นห้าไปแล้วอือ หมื่นห้าจัดมาอีกครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าสุดจัดจัดไปเลยนะครับผมโอ้โหไม้นี้ จัดหนักจัดเต็มจัดตึงครับผมไม้นี้ค่อนข้างโหดนะครับผมจังหวะนี้ไงหมื่นสามไปแล้วจ้าหมื่นสามหมื่นสี่ไปแล้วครับผมแหมไม้นี้จัดมาค่อนข้างตึงค่อนข้างโหดครับผมจังหวะนี้หมื่นหกไปแล้วโอ้โหหมื่นหกไปอย่างตึงครับผมจังหวะนี้กระแทกมาสองหมื่นสามสี่ร้อยจุดศูนย์ไปแล้วครับผมโอ้โห สุดจัดจัดครับผมมีเจ็ดตาสุดท้ายเท่านั้นครับผมมีเจ็ดตาสุดท้ายเท่านั้นนะครับเราก็ไหลกันแบบต่อเนื่องไปเลยครับผมมีสี่ตาสุดท้ายเท่านั้นครับผมจัดกันมายาวๆเลยนะครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนจังหวะนี้สี่หมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ไปแล้วครับผม สามหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้ยังไงหมื่นเก้าสองร้อยก็มาโอ้โห เรียกได้ว่าสองหมื่นแปดไปแล้วอือหือจัดมาผมมีสามตาสุดท้ายเท่านั้นครับผมมีสามตาสุดท้ายเท่านั้นครับผมจัดกันต่อเนื่องไปเลยนะครับผมตาสุดท้ายของเราตาสุดท้ายของเรายังไงหือ จบมาแปดหมื่นครับผมโอ้โหไม่ได้ครับผมอย่างนี้ต้องขออนุญาตขยับไปเลยผมตาละสี่ร้อยไปเลยครับผมโอ้โหลุยฮะลุยกันต่อเนื่องไปเลยผมตาละสี่ร้อยเรียกได้ว่าสุดจัดจัดกันไปเลยผมจัดหนักจัดเต็มจัดตึงไปเลยนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนครับผมจัดกันไปเรื่อยๆเลยครับผม จัดกันต่อเนื่องไปเลยนะครับผมโอ้โหจัดกันไปยาวๆผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนครับผมจัดกันมาเรื่อยๆเลยนะครับผม จัดกันมายาวๆผมยังไงผมจัดกันต่อเนื่องไปเลยนะครับผมโอ้โหและวันนี้สาวถ้ำของเราก็พอแค่นี้ดีกว่าบวกมา เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ก็พอแค่นี้ดีกว่าผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ